ครับ สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับ Boonchoo Channel ครับผม พี่น้องครับ มื้อนี้ต้องบอกว่าผู้ใดอยากจะได้งัวใหญ่เด้อครับ มาอีกแล้ว ตั้งใจดูตั้งแต่ต้นจนจบเด้อครับพี่น้อง สำหรับผู้ใดอยากจะได้งัวเลี้ยง ราคาพอเอาพอฟังพอไปต่อได้นะครับพี่น้อง คือเก่าครับพี่น้องครับ ตรงนี้ก็คือโชคมีชัยฟาร์มนะครับ ทริปที่แล้วหมดไปเกลี้ยงนะครับ มาทีหลังอีก 10 ล้อหนึ่งก็ไปเบิดแล้วนะครับ มื้อนี้มีชุดใหม่สู่โตเด้อครับพี่น้องเด้อ เป็น EP ที่ 6 แล้วครับ มื้อนี้มีงัวท้องหัวโล้นใหญ่ๆมาฝาก แล้วก็ผู้ใดมักแดงๆใส่สิบ่ 170 ตัวนี้ก็เป็นงัวท้องคือกันนะครับพี่น้อง วันนี้มามีให้ชมเยอะนะครับพี่น้องครับ ทางหลังผมนี่เพียบ บ่ว่าจะเป็นงัวท้อง งัวสาว งัวแม่ลูก แล้วก็ปิดท้ายด้วยงัวกัดนะครับพี่น้องครับ คู่ดำแม่ลูกอยู่พุ้น เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งนะครับ พิกัดอยู่ที่บ้านเมืองแลง ตำบลปะหลาน อำเภอพยัคฆภูมิพิสัย จังหวัดมหาสารคามนะครับ ผู้ใดมักงัวดูกหมูมีให้เบิ่งจุใจ ให้บ่ทันเข้าเบิ่งหน้าคอก มื้อนี้ที่ถ่ายคลิปอยู่นี่ก็เป็นเสาร์วันอาทิตย์ที่ 23 นะครับ เดือนกุมภานะครับพี่น้องครับ เอา เพื่อบ่เสียเวลาครับ เดี๋ยวบุญชูสิพาพี่น้องนี่ไปเบิ่ง ไปทักทายกับเจ้าของคอกครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับผม ครับ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกันอีกคือเก่าครับ ได้มาใหม่ลงรถหมาดๆเลยครับ ครับ ไอ้งัวมื้อนี้ก็มีงัวท้องอยู่ครับ งัวท้องอยู่สามสี่แม่นะครับ แม่เพิ่งผสมครับ ลูกน้อยก็มีครับ สามสี่โตนะครับ
ครับ
ไอ้เบอร์โทรนะครับ ที่ช่องทางติดต่อก็มี 0857471440 ครับ ไอดีไลน์นะครับ อีกเบอร์หนึ่งก็ 0932859643 ครับ เฟซบุ๊กก็โชคมีชัยฟาร์มครับ ภาษาไทยครับ
ครับ
ครับ ช่องทางการรับประกันก็รับประกัน 1 เดือนนะครับ ทุกอย่างทุกกรณีเลยครับ แล้วก็ส่งฟรีทั่วภาคอีสานครับ
ครับผม อ่ะ ได้รายละเอียดไปแล้ว ตัวแรกครับ เบอร์ 1
ตัวแรกเบอร์ 1 เอาอีแม่ใหญ่ๆนี่เลยครับ
โอเคครับผม อ่ะ ตัวแรกอันนี้บ่ได้เลี้ยงตามราคานะครับ เอาของใหญ่ของงามให้เบิ่งก่อนเลย
เอาของใหญ่เบิ่งก่อนเลยครับ
เอาดิพี่ ตัวนี้ผมถามเกิน ตัวนี้ส้นสูงอยู่เท่าไหร่ครับ
ขา 170 ก็น้อยครับ
ขา 170 อยู่นิดเดียวว่าซั่นพี่น้อง ครับ บ่ถึงกับเหลือหน่อยว่าซั่นล่ะ
ครับ
ตัวนี้เป็นงัวท้องเด้อครับพี่น้องเด้อ
งัวท้องครับ ท้องกับ VL โรโจประมาณ
ท้องกับ นี่นะครับ นะ ท้องกับ VL โรโจนะครับพี่น้องครับ ท้องกับ VL โรโจ เป็นลูกที่ใดครับ
เป็นลูกตัวที่ 2 ครับ
เป็นลูกตัวที่ 2 บักใหญ่นะครับพี่น้อง ท้องจักเดือนแล้วครับพี่
ท้อง 4 ถึง 5 เดือนครับ
4 ถึง 5 เดือนประกันท้องเนาะ
ครับ
ตัวนี้สีแดงเข้มบักคักนะครับ หัวโล้นให้แล้วนะครับ
อดีตงัวเงินแสนครับ
เอา ตัวนี้นี่พี่เปิดเท่าไหร่ครับ
ผมเปิดไว้อยู่50,000 บาทครับ
50,000ถ้วนๆนะครับพี่น้อง
ผมต่อรองเอาครับ
ตะกี้ว่าตัวนี้บ่ต่ำกว่า130,000 150,000พี่น้อง
ครับเพิ่นซื้อครับ
นี่เพิ่นซื้อแดงเข้มเลยนะครับผู้ใดมักงัวใหญ่บ่ผิดหวังทั้งใหญ่ทั้งยาวนะครับอย่าฝากว่าแพงนะพี่น้องครับอันนี้ไปต่อได้เด้อครับพี่น้องเด้อ50,000
ใหญ่ครับตัวจริงใหญ่ครับ
มองเอาก็สิบ่ถึง50,000ซ้ำพุ่นล่ะนี่
ครับ
ตัวใหญ่ๆนี่แหละครับ
เป็นงัวเอฟพุ่นล่ะครับแต่ว่าเพิ่น
เห็นตีเบอร์จะเป็นเอฟเพิ่งเดือนร้อยวุ้พี่น้องครับนี่บ่แน่ใจนะครับเนาะนี่โบด ใหญ่คักใหญ่แน่เด้อครับพี่น้องเดี๋ยว Boonchoo เอา ขึ้นกันแท้กันจังหน่อยพี่น้องนี่หูสั่นหน้าตาดูชัดๆไปเลยนะครับ ตัวใหญ่บ่คักละเอางัวใหญ่เล็บก็ยังดีๆสวยๆอยู่ นี่แหละเกรดนี่เดี๋ยวออกลูกนี่บ่ต้องห่วงครับพี่น้อง สีบ่ปานบ่ดังนะครับพี่น้องครับนมกะบ่น่าจะมีติ่งอย่างซองเมืองอยู่นี่นะครับเดี๋ยวสิเบิ่งทางไทยทางหางไห้นะครับเนาะ เดี๋ยวผมพยายามไล่ง้อให้ยางอ้อมกันได้พี่น้องจะได้เห็นสีฝั่งขวาน้ำนะครับ นี่ ฝั่งขวากะบ่ปานบ่ดัง ใหญ่ครับอีหลีเด้อครับพี่น้องมาเบิ่งตัวจริงเอา50,000งัวประกันทองหาใส่ได้ครับ คันพี่น้องบ่ซื้อคลิปนี้คันไปยกคลิปอื่นหรือข้ออื่นเอาไปต่อนี่บ่ต่ำกว่า69,000ครับเพิ่นเปิดไว้ เนี่ยตัวนี้เอามาเบิ่งตัวจริงเอานะครับสีด้านขวา ดูสัดๆจะๆจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อเอาตัวแรกนะครับ นี่ผู้ใดบ่ทันกับมาโหลดหน้าคอกงัวมีมาสู่มือครับ
นมงามครับนมน้อยๆครับงัวใหญ่ครับ
งามอยู่ตัวที่2ครับ
ตัวที่2ครับแม่ท้องครับ
แม่ท้องอ่ะนี่นะครับพี่น้องตัวนี้ก็ย่างใหญ่เด้อครับ ท้องหัวโล้นนะครับย่างอ่างย่างเต็ม ตัวนี้ท้องกับพอไดครับ
ท้องกับช็อกโกแลตครับ
ท้องกับช็อกโกแลตเด้อครับ จักเดือนล่ะครับ
5 ถึง 6 เดือนครับ คลิปอัลตราซาวด์ครับ
5 ถึง 6 เดือนมีคลิปตรวจให้
ครับผม
ที่ว่าท้องพอนั่นพอนี่มีใบสุโตนะครับพี่น้อง
มีใบสุโตครับ
เอกสารมีให้แต่ว่าจะกระชับเวลาให้นะครับ ส่วนสูงอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
ส่วนสูงอยู่ที่ประมาณ150 49นะครับ
อันนี้ผมว่าใส่150ได้นะครับพี่น้องอ่างๆเอาตัวนี้พี่เปิดเท่าไหร่
เปิดอยู่39,000 บาท
นี่แม่พี่น้องว่า39,000เห็นบ่คิดเบื้องตัวหาไอ้50,000ที่ซ้ำไหนคิดเบื้องเอาตัวนี้39,000นี่แหละ ใส่150หนาๆตันๆนะครับพี่น้อง นี่เด้อ หน้าตาเห็นมันๆนี่ขีดดินทรายซื่อๆเด้อครับเมื่อกี้ก้อนเอามาไทยคิดมันหมุนดินอยู่กันแท้หุ่นนะครับเนาะ
ครับ
อ่ะโอ้โหยังเชียงเบื้องแผ่นหลังเอานะครับ นี่ตัวอ่างตันๆเบื้องเล็บพี่น้องเอาให้เบื้องชัดๆนี่แหละครับ เล็บเป็นเหียนดีๆอยู่นะครับ แต่ที่พาไปเบื้องทางถ่ายนะครับเนาะ ผู้ใดมักเหงาหางหน่อยเหงาหางใหญ่ส่วนไหนพี่น้องเบื้องเอานะครับนี่ อ่างๆเต็มๆเดี๋ยวสิไล่ให้เบื้องถ่ายยางให้ เดินไปลูกเดินไปนี่ เอาเบื้องชัดๆนี่แหละพี่น้องขาบ่ถกบ่ถอนครับเดี๋ยวที่ไว้ให้เบื้องข้างซ้ายให้นะครับเนาะ อ่ะมาดูด้านซ้ายของน้องเขา นี่แหละสีเดียวกัน 39,000เหมือนว่าพี่
ครับ
นี่ไหมพี่น้องเป็นตังเงินบ่เอามาเบิ่งเอาอีหลีเด้อครับพี่น้องนี่ผู้ใดได้ไปนี่เป็นจังได
ลูกหมูครับ
ลูกหมูใหญ่ๆตำหนิบ่มีเนาะ
ครับ
นี่เบื้องแผ่นหลัง หูโหเด้อครับพี่น้องครับ อ่ะ ยกไปโหลดผู้ใด มักง่วยใหญ่นะครับตัวแรกเบอร์2ประกันทองให้ตัวที่3ครับ
ตัวที่3แม่นี่ครับ
ตัวที่3ตัวนี้ก็ ใส่ใหญ่เติบอยู่145บวกไป5 50พุ่นละ
ครับ
เออนี่ตัวนี้ท้องจักเดือนเหรอครับ
ท้อง5 ถึง 6 เดือนครับ
ตัวนี้ท้อง5 ถึง 6 เดือนนะครับเนาะ
ครับผม
นี่5 ถึง 6 เดือน เดี๋ยวได้ลองหาจังหวะไว้ให้เบิ่งว่าสัดๆกัน เออนี่โบดเข้มโบดลึกนะครับเด้อ โบดเข้มโบดลึกนะครับ ท้องจักเดือนท้องก็พอได้ก่อน
ท้องกับช็อกโกแลตคือกันครับตัวนี้
ช็อกโกแลตสูงเท่าไหร่ครับ
สูงประมาณ150บวกครับ
150บวกลูกที่ใดครับนี่
ลูกแรกเลยครับ
ลูกแรกนะครับ
ครับ
ช็อกโกแลตตัวนี้เปิดเท่าไหร่ครับพี่
ตัวนี้เปิดอยู่36,000 บาทครับ
36,000ไหมพี่น้องครับว่าตัวใหญ่อีหลีดีประกันทองเนาะครับเนาะ นี่เบื้องหน้าตาหูสันบรามันนี่แหละครับ นี่ ดังดำขาดำขึ้นมาหมดเลยนะครับเด้อหน้าขาคุณเห็นบ่ ตัวใหญ่นะครับเนาะ นี่ ใส่ใหญ่ๆนะครับหางยาวๆจนเลยหอดเล็บหน่อยพุ่นละเบื้องเอา นะเบื้องมุมสูงน้ำนะครับ นี่ ถ่ายเบิ่มๆนะครับ นี่ เครื่องดำดำปานท่านไม่บกครับพี่น้องเบื้องเอานี่โบดคัก นี่เบื้องด้านซ้ายบ่ปานบ่ดังนะครับเนาะ เออนี่เบื้องหน้าตรงนะครับ เออนี่ เบื้องเอาดูชัดๆนะครับ เล็บไม่มีปัญหา 36,000นี่พี่น้อง นี่
ครับ
หาใช้ได้เนาะครับเนาะ
ต่อรองได้ครับส่งฟรีได้
ต่อรองได้ส่งฟรีทั่วอีสานงัวบ่มีตำหนิเด้อครับพี่น้องเด้อ
ครับ
ไผสงสัยตำหนิยังให้พี่น้องถามเอาอีกนะครับเนาะนี่ ดูหลายๆมุมเสียกัน สามเบอร์มิตรใหญ่ๆงัวทองเอาพอซื้อสุโตแล้วพี่น้องไปต่อได้สุโตซ้ำ ตัวต่อไปเบอร์4
ครับเบอร์4ครับ
ตัวนี้งัวสาวมันบ่นี่
งัวสาวเลยครับสาว
สาวคักแดงแดงคักเด้อพี่น้อง งามบักคักตัวนี้ตัวนี้สูงน่าจะ145บวกพุ่นเด้อนี่
ครับ 145ครับ
งัวจักเดือนเหรอครับนี่
งัว2 ปีพอดีครับ
2 ปีนะครับเอ้ยพี่ทับให้ไปนี่
ทับได้เมื่อวานนี่ครับ
ทับอยู่นี่เลยเป็นบ่
ผสม ครับทับอยู่นี่เลยครับ
พี่ใส่พ่อได้ให้เพิ่น
ผมใส่กับอเมริกัน779ครับ
ใส่อเมริกา779เด้อครับพี่น้องครับ
ครับ
นี่นะครับเบิ่งทรงนี่
ยังเป็นฟันหนุ่มๆอยู่เลยครับ
ยังฟันน้ำนมอยู่เด้อพี่น้องตัวนี้พี่เปิดเท่าไหร่
ตัวนี้เปิดอยู่ที่34,000 บาทครับ
34,000เด้อครับผู้ใดหาแม่บอกหัวโลนๆสวยๆทรงนี่ปานบามันเลือดลอยครับพี่น้อง
เม็ดบักขามเลยครับ
สีเม็ดบักขามแดงเข้ม
แกเป็นลูกสาวช็อกโกแลตครับ
ลูกเป็นลูกช็อกโกแลต
ครับ
ใส่กับอเมริกา779 หน้านี่ปานเลือดลอย
ครับ
นี่ให้มันชูเดานี่สายเลือดเขาเนี่ยอาจจะเป็น F3 หน่อยที่พี่น้องครับนี่ เป็นลูกบามัน มาเรื่อยๆนะครับตรงงามนะครับ เบื้องหน้าตรง เบื้องเล็บนะครับสวยๆนี่แหละเอาเบื้องชัดๆทุกมอง เดี๋ยวสียางบนซ้ายน้อง เดินไปลูก อย่าไปเดี๋ยวผมชู้ไว้หัวให้เด้อพี่น้องเด้อ ไป วนดูด้านซ้ายนี่ด้านซ้ายบ่ปานบ่ดัง อยากให้พี่น้องเห็นสองข้างซื่อๆดอกนะครับเนาะเดี๋ยวเบื้องแผ่นหลังนะพี่น้องครับหันไปทางพุ่นลูกไป นี่ดูชัดๆนะครับ นี่แหละ30,000โกได้แม่บอกยางงามครับผม นี่ ไปทางพุ่นไป เดี๋ยวซี่เบอร์แล้วเบอร์ต่อไปครับ
เบอร์ต่อไปเป็นแม่ลูกครับ
เริ่มแม่ลูกเด้อครับพี่น้อง แม่ลูกเลยมีดูกหมู2ได้3กับมีเด้อครับพี่น้องเด้อ เมื่อเลือกเอา ผู้ใดมาเห็นคลิปนี้ที่หลังนะครับงัวกำลังสิเข้ามาอีกกับรถ6ล้อหนึ่งคือกันมิตรไส้แบบนี้แหละราคาก็แบบนี้ซ้ำ นะครับเนาะ เดี๋ยวบรรชุสิ เบิ้งแม่ลูกนะครับเนาะ นี่นะครับโอเคโอเคพี่โอเคแล้ว ลูกลุงตัวนั้นบ่
ลูกตัวนอนอยู่นะครับ
โอ้ลูกตัวนั้นอยู่ตินึกว่าลูกตัวนี้
ครับ
เอาตัวนี้ เป็นงัวดูกหมูบักอ้างเลยล่ะครับ แล้วก็ลูกน่าจะเกิดใหม่เนาะ
ลูกออกได้4 มื้อมื้อนี้ครับ
4 มือเป็นลูกตัวแม่เด้อครับพี่น้อง
ตัวแม่ครับ
เอาเบิ้งแม่ก้อนก็ได้ แม่นี่อ้างๆใหญ่ๆนี่ให้ลูกมาลูกที่ไหนของเพิ่นนี่
ลูกตัวที่สองครับ
ลูกตัวที่2นะครับแม่นี่สูงเท่าไหร่ครับ
สูงประมาณ145ครับ
145ได้
ครับ
น้ำนมนี่ใหญ่ก็ห้างต่อครับพี่น้องตัวนี้
เป็นลูก VL 71/115
VL 7/115เด้อครับพี่น้องครับเพิ่งคลอดใหม่เด้อครับพี่น้องสายสะดื
เพิ่งคลอดใส่บือว่าท่านได้หลุดครับ
อ
3 มื้อ
นี่สายสะดือท่านลนน้องออกซ้ำไปบุนี่
ครับ
นี่นะครับงอหางบักใหญ่พี่น้อง เด้ออ่ะเป็นแม่ลูกตัวแม่เด้อครับพี่น้องครับเดี๋ยวจังเบิ้งลูกอีกที่หนึ่ง
ครับผม
เดี๋ยวบนชุดจิถามราคาให้ก่อน คู่นี้พี่เปิดเท่าไหร่ครับ
เปิด 44,000 บาทครับ
44,000ครับพี่น้องเอาแต่แม่ก็คุ้มแล้วล่ะ
ต่อรองได้ ครับ
ต่อรองได้อีกนี่นมยางงามนะครับ
แม่ดูกหมูเลยครับบ่มีจอยครับแม่นี่
เบิ้งอันนี้เบิ้งไทยบักน้าวตัดเด้อครับพี่น้องยางอ่าง
<laughs> ลูกตัวแรกย่างงามเลยครับ
ลูกตัวแรกเพิ่นนะ
ครับตัวแม่คือกันครับ
ตัวแม่คือกันนี่พี่น้องครับ เอาเบิ้ง หน้าเบิ้งช่วงไหล่กว้างมาครับ นะครับนี่ ใส่ใหญ่เลยนะครับย่างตันนะครับเนาะ
ครับ
เอาไปทางผู้ลูกไป
ลูกแข็งแรงดีครับ ลูกไป
ไปลูกเดี๋ยวไป เดี๋ยวเด้อ
ไปลูกไป
เดี๋ยวบนช่วยไล่ลูกไปทางแดดให้พี่น้องเบิ่งกันสิบ่บัง ได้ล่ะ เอาพี่น้องมันย้อนเสียงจักหน่อยได้พี่น้องเห็นบ่ นะครับ ลูกตัวแม่เด้อครับพี่น้องเด้อ เห็นล่ะ เดี๋ยวได้เดี๋ยวเด้อ เอาเล็บแม่บ่มีปัญหาดอก เดี๋ยวได้พี่น้องครับผมพยายามสิ <laughs> อวยหาจังหวะให้เบิ่งลูกกันลูกตัวแม่งามๆเด้อครับพี่น้องครับแข้งขาใหญ่ดีออกมาลูกมา ออกไปออกไป เอา นี่นะครับเอา แม่มันหูหนึ่งดอกพี่น้อง
หูครับหูบ่หายเลยครับ
นี่ลูกตัวแม่เด้อครับเอาต่อเอานะครับเห็นว่าชัดกะมาเบิ่งหน้าคอกได้เดี๋ยวเบิ่งคู่ต่อไปครับ
มันคู่ต่อไปคู่แม่หัวโลนลูกเคฟ 31ครับ
แม่หัวโล้นลูกผู้ตัวนี้นี่ผู้ใดหาอนาคตพ่อพันธุ์นะครับพี่น้อง
ครับ
ตัวนี้เด็ดนะครับเนาะลูกย่างตัน ลูกตัวผู้ ลูกจักเดือนลูกพ่อใด
ลูกเดือนกุกเดือนเศษๆครับเกิดมกราครับ
เกิดมกราย่างตันลูกพ่อได้ครับนี่
ลูก KF31 ครับ
KF31 แม่กับใส่150อยู่มั้งตัวนี้
ครับแม่ใส่150ครับ
ว่าลูกที่ไหนครับ
ลูกแรกเลยครับ
ลูกแรกเด้อครับพี่น้อง
น้ำนมเก่งครับ
น้ำนมเก่งคักว่าสันพี่น้องลูกแรกคู่นี้พี่เปิดเท่าไหร่
เปิดอยู่ 42,000 บาทครับ
ตัวนี้42,000นะครับพี่น้องตัวนี้ผู้ใดหาพอพันธุ์นี่เอาตัวนี้ก็ได้หอนแม่พันธุ์พร้อมนะครับ เบิ่งแผ่นหลังของลูกนะครับเนาะ
สดๆเลยครับ แม่เพิ่งฟันคู่แรกครับ
นี่แม่เพิ่งได้แขวคู่เดียวนะพี่น้อง
ครับ เอกสาร
เบิ่งแผ่นหลังลูกไหมพี่น้อง ดอกต่างๆ หลังเปๆ เอาเบิ่งหน้าตา นี่ เอิกย่างตัน อันนี้เน้นเบิ่งลูกก่อนนะครับพี่น้องเด้อ เน้นดูลูกก่อน นี่แม่เป็นงัวบดตัวใหญ่เด้อครับ ใส่ 150
แม่เขาเกิดจากแม่ F2 เลยครับ แต่เขาเพิ่นบ่ตี เพิ่นว่าเดี๋ยวนี้เพิ่นเซาตีแม่เพิ่นฟาร์มเพิ่น
แม่เกิดจากแม่ F2 ว่าซั่น พี่น้องครับ อ่ะ ตำหนิบ่มีดอกครับ อันนี้บ่แม่นหยังที่พี่น้องผูกไว้นี่ หลักมันบ่พอครับ
ครับ หลักบ่พอครับ
หลักบ่พอก็แล้วไว้นี่แหละ นี่ อ่ะ นี่นะครับ เดี๋ยวบุญชูสิพาเบิ่งหน้าคักๆ นี่ อย่างงามนะครับพี่น้อง นี่ หัวโล้นเบิ่งแผ่นหลัง กับก้ามถ่ายลูกไหมพี่น้องเบิ่ง ตัวนี้อย่างเด็ดนะครับ เอา นั่นแหละ ผู้ใดอยากเบิ่งขวัญก็เบิ่งเอา 42,000 เอาเบิ่งมุมนี้ชัดครับ ตำหนิไม่มีนะครับ
สดครับ งัวลูกนี่ นมดีครับ
นี่ ตัวต่อไปครับผม
ตัวต่อไป
สิพาไปเบิ่งแม่ลูกทางนี้อีกนะครับพี่น้องครับ นี่ หัวมีหลายอยู่เด้อพี่น้อง จักเบิ่งเอา นี่ มีงัวกัดคู่หนึ่งอยู่เด้อครับพี่น้อง ถ่ายคลิปจังเบิ่งกัน ต่อไปนะครับเนาะ
ครับ แม่
จะเอาคู่ใด เอาคู่กินนมอยู่บ่พี่
ครับผม
อ่ะ กำลังกินนมอยู่พี่น้อง โอเคแล้วคู่นี้ เดี๋ยวบุญชูอ้อมไปทางนั้นให้นะครับ ย้ำนะครับ ผู้ใด ตัวใดบ่ทันนี่มีมาใหม่เรื่อยๆเด้อครับเด้อ ขอเบิ่งใหม่ก็ได้นะครับ คันอยู่ในนี่บ่ถูกใจ อ่ะ แม่ลูกเทพ ลูกตัวแม่
ครับ ลูกตัวแม่ครับ
ลูกจักเดือนแล้วครับ
ลูกสิเข้า 2 เดือนครับ
จะเข้า 2 เดือน ลูกพ่อใดครับ
ลูกสติงเล่ครับ
สติงเล่เด้อครับพี่น้อง แม่นี่สูงเท่าไหร่ครับ
สูงเกือบ 147 ครับ
147 ได้เด้อครับ เป็นงัวลูกที่ใดครับ
เป็นงัวลูกแรกเลยครับ
งัวลูกแรกเนาะ นี่ คู่นี้พี่เปิดเท่าไหร่
เปิดอยู่ 44,000 บาทครับ
อ่ะ คู่นี้ 44,000 เด้อครับ อันนี้คืองัวเฟรมบักใหญ่เด้อครับพี่น้อง เกือบ 150 เด้อ ส้นสูงครับ อ่ะ เบิ่งมุมเมื่อกี้เราสิพาเบิ่งมุมสูงนะครับเนาะ นี่ ไปจากเบิ่งขวัญจากเบิ่งแผ่นหลัง ลูกกับแม่เป็นยังไงนะครับ เบิ่งเอา นี่ ลูกแท้บ่ลูกแท้เบิ่งเอานะครับ นมเต็มปากอยู่นะ นี่ อ่ะ แดงเข้มนะครับ สีจริงๆนี่พี่น้อง แดงเข้มนะครับ แล้วก็ด้านขวานี่ก็บ่มีปานบ่มีด่างนะครับพี่น้อง อ่ะ นี่ ด้านขวาบ่ปานบ่ด่าง แต่แม่สาวตัวนี้งามๆเด้อครับ สียังจัดเลยล่ะ อ่ะ ดูไปเรื่อยๆ เอาหน้าให้ลูก นี่ หน้าตาของแม่เพิ่น ลูกนี่แข้งขายาวดี เอาต่อเอา ผู้ใดมักเฟรมใหญ่บ่ผิดหวังครับพี่น้อง บ่มีตำหนิดอก นี่เนาะ เดี๋ยวคู่ต่อไปครับผม
คู่ต่อไปบ่ครับ
อ่ะ พี่น้องมักตัวใดเลือกเอา นี่ งัวมีหลายเด้อครับ ค่อยๆเบิ่งให้มันจบกันแล้วกันนะครับ นี่ ตัวที่ถูกใจพี่น้อง อาจจะอยู่ทางท้ายนะครับ อ่ะ นี่เด้อ ต่อไปเอาคู่ใด
เอาแม่นี่ครับ
คู่นี่
ครับ
ลูกตัวผู้หรือตัวแม่ครับ
ตัวแม่ครับ
ลูกมันตัวทั้งหลังแม่นบ่
ครับลูกนี่ครับ
โอ้ลูกตัวทั้งหลังนี่นะครับ
ครับ
นี่ ลูกจักเดือนแล้วครับนี่
ลูกประมาณเข้า3 เดือนครับ
เดี๋ยวครับผมไล่ลูกไปทางนั้นกันลูกประมาณสิเข้า3 เดือน
ครับ
ไปทางคุณลูกไป เดี๋ยวนะผมจัดไว้นิดหนึ่งกันพี่น้องเดี๋ยวเข้า3 เดือนเดี๋ยวนะผมดึงว่ามาขนาดกัน เดือนข้างหน้าลูกโอเคจอด <coughs> อ่ะลูกจะเข้า3 เดือน ลูกพ่อไหนครับ
บ่ชัดเจนครับตัวนี้
อันนี้บ่ชัดเจนนะครับแต่ว่านี่เหลี่ยมงามอยู่พี่น้องเหลี่ยมโตนะครับเนาะจะเข้า3 เดือน แม่ทับไปครับนี่
แม่ก็บ่ชัดเจนครับ
แม่ก็บ่แน่ใจว่าทับไป
เพิ่งเอามาถึงบ่ทันได้ตรวจได้ทราบ
ขอไปเฮี้ยงกันนะลูกแป๊บนึง อึ๊บ นี่
ครับ
แม่สูงเท่าไหร่ครับ
แม่ก็สูงประมาณ144 45อยู่ครับ
145ได้เด้อครับพี่น้อง
ครับผม
คู่นี้พี่เปิดเท่าไหร่ครับ
เปิดอยู่34,000 บาทครับ
คู่นี้34,000นะครับได้ลูกเทพบางงามลูกตัวแม่นะครับพี่น้อง
งามครับครับ
อ่ะเบิ่งทางถ่ายใส่กันพี่น้องมักใส่ใด อันนี้สูง147ได้เด้อครับพี่น้อง
ครับได้อยู่ครับ
นี่145บวกตีต่ำให้ซื่อๆนี่ละตำหนิบ่มีเนาะ
ครับผม
หูหูพร้อมนะครับพี่น้อง
หู้ครับ
นี่เอาเบื้องหน้าใส่กัน นะครับ ดูเอา เบื้องเล็บนะครับ ด้านซ้ายของแม่เบื้องเอาครับ เบื้องหลายๆมุมพี่น้อง มาเลือกเอาตรงใดเห็นมาชัดมาเบื้องหน้าขอกได้นะครับ นี่ นะครับ เดี๋ยว นมบ่ติงนะพี่น้อง คู่ต่อไปครับผม
คู่ต่อไปครับ
โอ้เดี๋ยวให้เพิ่นไล่ลูกมาหาแม่นะครับ โอ้ลูกตัวนี้ก็งามที่พี่น้องลูกตัวต่อไป ย่างหนาเลยล่ะ ลูกแม่นี่ป่ะครับ
ครับผม
อ่ะนี่แหละแม่ สี แดงขอบเปลือกนะครับ พี่น้องครับแต่โบด
ครับ
ลูกโตแม่เด้อพี่น้องเด้อแม่นี่สูงเท่าไหร่ครับ
สูงประมาณ145คือกันครับ
145เป็นลูกที่ไหนครับนี่
เป็นลูกสองครับ
ลูกที่สองเด้อพี่น้องครับเดี๋ยวจังเบิ้งลูกเพิ่นเนาะ
ครับ
บัดนี้แม่ทับไป
แม่ก็บ่ชัดเจนครับ แต่ว่าสดใสดีอาจสิ
อาจจะทับมาแล้ว
บ่ชัดเจนครับ
บ่แน่ใจคือกันนะครับ
ครับ
เป็นงัวแดงโบดเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
เดี๋ยวจะพาเบิ้ง ลูกเพิ่นนะครับเนาะนี่ลูกตัวลึกแดงเข้มนี่ก็แม่พุ่นละ นะครับเดี๋ยวบุญชุไปเบิ้งลูกกันนะครับ นี่ตัวลูกเพิ่นลูกมันจักเดือนแล้วครับนี่
ลูกมันประมาณ2 เดือนกว่าครับสิ
ประมาณ2 เดือนกว่านะครับ พี่น้อง นี่แหละลูกเพิ่นนะครับเนาะ ไปทางลูกไป
ลึกครับ ลูกหนังย่นย่น
ไปทางพุ่นก่อนเดี๋ยวนึกว่ากาจังเบิ้งพี่น้องใจเย็นๆเด้อเด้อหาจังหวะกัน เดี๋ยวทางลูกไป อ่ะคู่นี้พี่เปิดเท่าไหร่
คู่นี้เปิดอยู่29,500 บาทครับ
29,500พี่น้องได้แม่อย่างไงลูกตัวแม่เด้อครับพี่น้องเด้อ29,000นะครับเนาะนี่แหละอันนี้คือเปิดให้ต่อได้อีกดิพี่น้องส่งฟรีทั่วอีสานพร้อม
ครับต่อได้อีกส่งฟรีได้อีกครับ
บ่มีตำหนิเอกสารมีให้เด้อครับพี่น้องแต่ว่าตัวนี้ก็ ลูกพอได้กับพี่
บ่ชัดเจนครับเพิ่นว่าลูกหลอดล่ะแต่ว่าเพิ่นจำชื่อบ่ได้
บ่ชัดเจน แต่ตัวนี้ก็สิบ่มีใบซั่นล่ะ
ครับ
บ่ชัดเจนแต่ว่าตัวใด ที่ว่าลูกพ่อพันธุ์ตัวนั้นตัวนี้มีเอกสารให้นะครับแม่หางยาวๆเบิ่งมุมไกลๆนะครับ
แต่ว่าลูกเก่งครับครับ
ดูกว้างๆเบิ่งหน้าใส่กันหนาขึ้นแม่บ่
เลี้ยงง่ายกินเก่งครับ
คู่ต่อไปครับผม
คู่ต่อไปแม่โบ๊ทครับ
แม่โบดนะครับพี่น้อง โอ้ตัวนั้นคืองามแต่พี่น้องว่าสาว
ครับ
อันนี้ก็เป็นแม่โบดนะครับหัวโล้น ลูกก็อยู่นี่แหละพี่น้อง อันนี้ แม่ท้องไปครับนี่
แม่ผสมได้เดือนเศษๆครับ
อันนี้แม่ผสมได้ให้ได้แล้วไอ้ผสมไว้แล้วเดือนเศษ
ครับ ครับ
แม่สูงเท่าไหร่ครับ
แม่สูงประมาณ140ครับ
ใส่ประมาณ 145ได้เด้อครับพี่น้อง
โอ้ย45พุ่นมั้งเนาะ บ่ขาดดอก45ครับ
เดี๋ยวผมขออนุญาตไล่งัวมาทางนี้จะเข้ากันนะพี่น้อง
แต่ลูกนอกตั้งเทะเลเลย
เดี๋ยวนะครับเด้อเอาทางคุณออกไป เดี๋ยวนะ
เชื่องครับ
เดี๋ยวนะพี่น้องโอ้ยงัวให้จะเข้ากัน อ่ะ นี่เลย ไล่ลูกกันท่านนี้ครับอันนี้ ลูกจะเดือนแล้วก็
ลูกก็ประมาณ8 เดือนครับ
8 เดือนเป็นลูกตัวแม่เด้อพี่น้อง
8 ถึง ครับ
ลูกตัวแม่8 เดือน คู่นี้พี่เปิดเท่าไหร่
เปิดอยู่30,000 บาทครับ
นี่30,000ถ้วนเนี่ยพี่น้องครับมองเอาไว้เลี้ยงกันสิบ่ฮอด3 ดอกครับผมต่อได้
ครับ เบิ่งลูกนอกตั้งทะเลอยู่
ลูกกันสิซ้ำแม่เนี่ย นี่โบดีบ่พี่น้องเบิ่งเอาทางถ่ายเบิ่งใส่กัน ลูกเอาหางย่างไง นี่ อ่ะ นี่นะครับเบิ่งถ่ายใส่กันเอา นี่ อ่ะให้เพิ่นไล่ลูกมาทางนี้กันพี่น้องเห็นท่านชัดปานใด มาทางนี้ลูกมาเร็ว นี่เบิ่งตัวลูกอยากให้เห็นว่ามันสมมันคุ้มแต่นี่พี่น้องมันตัวใหญ่ นะครับ นี่ อ่ะ นี่เลือกเอา นี่อ่ะตัวใหญ่ๆนั่นแหละ นี่แหละอ่ะ30,000ถ้วนเนาะพี่
ครับผม
นี่ ตัวต่อไปครับ
ตัวต่อไปแม่กัดเลยครับ
แม่กัดนะครับอ่ะเอาไปอย่างซี่แหละครับไปไกลกันได นี่ กัดดำเป็นลูกตัวแม่เด้อครับพี่น้องอันนี้แม่เพิ่นท้องไหมครับนี่
แม่เพิ่น บ่ทันผสมครับบ่ทัน
แม่ว่าท่านผสม
ครับมันจอยมันเอาออกจากฟาร์มมาครับ
แม่ก็สิใส่140กว่าเลยเนาะ
ครับ140กว่า
ลูกย่างตันนะครับพี่น้อง
ครับ
งัวแบงกัดนะครับสายเนื้ออีกสายหนึ่งลูกจักเดือนแล้วครับนี่
ลูกก็สิประมาณ6-7 เดือนครับ
6-7 เดือน อ่ะนี่แหละลูกตันๆลูกพ่อใดผู้สายกัดนี่แหละพี่น้อง
ครับเมื่อออกจากฟาร์มเลยครับเพิ่น
เป็นลูกที่ใดของ
ลูกตัวที่2ครับ
แม่นี่ ลูกตัวที่2แม่นี่ใส่140กว่าเด้อครับพี่น้อง 140 ได้ตัวเงาบ่ครับเดี๋ยวนะ
ครับเง่าครับ
มันไหลไปทางนี่นะครับอันนี้จอดอันนี้ลูก อ้าว คู่นี้พี่เปิดเท่าไหร่ครับ
เปิดอยู่33,000 บาทครับ
นี่33,000ถึงตัวเท่าไหร่พี่น้องครับเกินคุ้มตัวเอาไปขายต่อก็ได้ตัวลูกตัวแม่บักใหญ่
ครับกินเก่งครับ
กินเก่ง ขนาดทั้งลูกไปดูหน้าหัวกันนี่ไม่เป็นหัวหล่นธรรมชาติได้พี่น้องทั้งแม่ทั้งลูกล่ะ อ่ะเบิ่งชัดๆนะครับ
ใหญ่ครับตัวใหญ่ตัวจริงใหญ่ครับ
ตัวจริงนี่ตัวบักใหญ่เลยแหละครับพี่น้อง นี่เบิ่งแม่เอานะครับ ไปหาแม่ลูกนี่เบื้องด้านข้างนะครับ นี่ คู่ใหญ่ๆเนี่ยเดี๋ยวให้เบื้องท้ายยางเลยพี่น้อง อันนี้ว่าไม่ได้ผูกนะครับปล่อยมันยางในฝูงนี่แหละ คู่ต่อไปครับผม
คู่ต่อไปเป็นแม่สาวน้อยครับ
แม่สาวแดงๆนะครับบักงามคือกันเอา
ครับ
หาแบบใดอยู่มาเลือกเอาแต่ว่าแม่นี่ผู้ใดมักงดดูกหมูนะครับพี่น้องบ่น่าจะพลาดเลยล่ะ นี่แม่นี่ ใหญ่งามคืออีหลี
เลี้ยงธรรมชาติเลยครับนี่บ่ได้เลี้ยงกินหัวอาหารนะครับ
ต่อไปมีงัวสาวตัวหนึ่งอยู่แดงมาคัก นะครับ เดี๋ยวบนสุสิ ออกมาทางนี้เพราะว่างัวบ่ได้ผูกนะครับพี่น้องงัวสาวปล่อยมันยางอยู่นี่เลย นะครับ นี่
อ๋อ
งัวสาวตัวนี้จักเดือนแล้วครับ
งัวกับประมาณ8 เดือนครับ
เป็นงัวประมาณ8 เดือนนะครับงัวสาวยางงามเลยล่ะ สูงกัน130เท่าไหร่บุตรีเด้อ
สูง130กว่าๆนี่ครับ
130กว่า
เพิ่งจับใส่คุ้มครับ
โอ้ อ่ะนี่
เฮ้ย
อ่ะพี่น้องครับเอาธรรมชาติของงัวหน่อยนะครับบุญชูมาใหม่ นี่130ได้นะครับ เดี๋ยวเด้อออกมาทางนี้ลงมาเร็ว เดี๋ยวได้พี่น้องปล่อยน้องออกมาก่อน นะครับ น้องเขาอายนิดหน่อย ลูกพ่อไหนครับนี่
เพิ่นว่าลูกโหลดแล้วครับ แต่ว่าเพิ่นบ่ฮู้ว่าเป็นลูกตัวใดผมก็
อ่ะนี่นะครับ
ผมจำบ่ได้นะครับเพิ่นบอกมา
ตัวนี้พี่เปิดเท่าไหร่
ผมเปิดไว้อยู่17,000 บาท
ตัวนี้17,000นะครับพี่น้องครับหนาดีอยู่17,000นี่ตัวใหญ่ๆหน้าหนานี่แหละครับผม
ครับ
อ่ะพี่น้อง
บ่ได้มัดไว้
มาเลือกเอาครับพี่น้องครับ อ่ะงัวบ่ได้ผูกพี่น้องครับ
ครับ
ปล่อยธรรมชาตินี่แหละ
มันหลาย
กับธรรมชาติของงัวน้อยพี่น้อง อ่ะ นี่แม่นี่ใหญ่ครับ นี่ อ่ะ มื้อนี้พี่ก็มีให้ประมาณนี้เนาะ
ครับผม
ครับผมเอาสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบไว้แค่นี้ครับผม
ครับสวัสดีครับผม